ไปดูการสำรวจความคิดเห็นสถานที่ที่น่าทำงานมากที่สุดในโลก ปรากฏว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Apple รวมไปถึง Meta ที่ทำ Facebook นี่แหละนะครับ ก็หลุดจากโผไปแล้วครับ ล่าสุดทางเว็บไซต์ของ Glassdoor ครับ ที่เป็นเว็บไซต์ด้านการจัดหางานอันดับ สอง ของอเมริกา เขาก็เผยแพร่รายงานสถานที่ทำงานที่ดีที่สุด หนึ่งร้อย แห่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าเดิมทั้ง Apple และก็ Meta ที่เคยอยู่ในตำแหน่งนี้มาตลอด สิบ กว่าปี ก็หลุดโผไปเรียบร้อยแล้ว เวลาเขาไปดูเขาก็จะดูทั้งเรื่องของวัฒนธรรมค่านิยมผลประโยชน์สิทธิพิเศษต่างๆ ที่ให้กับพนักงาน ในช่วงที่ผ่านมาครับ เราก็จะเห็นว่าการพิจารณาตัวรีวิวนี้ Meta ปีที่แล้วก็ยังอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด อยู่เลย ปีที่แล้ว Apple ครับก็อยู่ที่อันดับ ห้าสิบหก ครับ ผู้เชี่ยวชาญจากทาง Glassdoor ก็ประเมินแบบนี้ ประเมินว่า Apple ถือว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทายทีเดียว เช่นเดียวกับ Meta เราจะเห็นความเพลี่ยงพล้ำพอสมควรจากการดำเนินนโยบายของตัว Meta เอง แล้วก็การผลักดันเรื่องของ Metaverse นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่เป็นโจทย์ ก็คือเรื่องของการขอให้พนักงานกลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศไม่ให้ work from home หรือว่าทำงานที่บ้าน อย่าง Apple ก็ตอกย้ำเรื่องการกำหนดให้พนักงานเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละ สาม วัน พนักงานก็ไม่พอใจนะครับ เพราะรู้สึกว่างานหลายอย่างก็สามารถทำงานที่บ้านได้ โดยบริษัท Tech.co ครับ ที่เป็นแหล่งข่าวทางด้านเทคโนโลยีธุรกิจก็รายงานว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน Apple ก็ไม่พอใจกับนโยบาย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงความต้องการในการลาออกจากบริษัท ดังนั้นความสมดุลเรื่องของการเดินทางมาทำงานที่ออฟฟิศรวมไปถึงการทำงานที่บ้านก็ยังเป็นโจทย์หนึ่งที่แรงงานเขาก็พิจารณาอยู่ โดยเฉพาะในธุรกิจที่เป็นมนุษย์ทองคำอย่างเทคโนโลยีเองครับ ทีนี้ถ้ามาดูรายชื่อครับคุณผู้ชมสำหรับ Glassdoor ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีบริษัทไหนบ้างที่ถือว่าน่าทำงานที่สุดเท่าที่เขาจัดอันดับมา อันดับที่ หนึ่ง ก็คือ Gainsight ครับที่เป็นบริษัททางด้านซอฟต์แวร์อันดับหนึ่งครับ อันดับที่ สอง ก็คือ Box ครับบริษัททางด้าน Cloud Computing อันดับที่ สาม ก็คือ Bain and Company บริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจ อันดับ สี่ คือ McKinsey and Company ครับเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง Bain และก็ McKinsey ก็ถือว่าเป็นระดับโลกเลยแหละครับ อันดับที่ ห้า คือ NVIDIA อันดับที่ หก คือ MathWorks ครับที่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ อันดับที่ เจ็ด คือ Boston Consulting Group บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจระดับโลก อันดับที่ แปด คือ Google อันดับที่ เก้า คือ ServiceNow อันดับที่ สิบ ก็คือ In-N-Out Burger ครับ แล้วก็จะมีลำดับอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft อยู่อันดับที่ สิบสาม Adobe อยู่ที่อันดับ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ยังมี Berkshire Hathaway ครับ อันดับที่ สิบเจ็ด และยังมี Fidelity Investments อันดับที่ สิบแปด LinkedIn อันดับที่ สิบเก้า ครับ แล้วก็ยังมีรายอื่นที่เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคย หลักๆ ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีกับบริษัทด้านการเงินครับ คุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ